ตรายะ เอทิวายะ อุปริมายะ ทิสายะ
พุทธอุทยัง
พระเจติยัง
เจติยัง
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เทวบุตรเทวดา
เทพบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือน
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราช
โพนเสม็ก
พรเสน่ห์
บูรพาจารย์
บูรพาจารย์
วัดพระธาตุพนม
พระธาตุพนม
พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคา
พระภูมิเจ้า เจ้าแม่ พญาตสานา
พญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษา
พญานาค ที่ดูแลรัก
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บอกชื่อ
นายสมบัติเพชรบุรี
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
บรรพชาเป็นสามเณรตลอด9
บรรพชา เป็นสามเณร
วัน
ตลอด9 วัน
9 คืน
9
ที่วัดพระธาตุพนม
ที่วัดพระธาตุ
โดยมี พระครูสุวิมล
พระครู
ธรรมสถิต
ธรรมสถิต
เจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคณะอำเภอ
ธาตุพนมเป็นพระอุปัชฌาย์
ธาตุพนม เป็นพระอุปัชฌาย์
บรรพชาให้
บรรพชา
และมาพัก
และมาพัก
ในความดูแล
ในความดูแล
ของพระครูสุตะ
พระครูสุตะ
เจติยานุรักษ์
เจติยา
พร้อมพระภิกษุสามเณร
ของพระภิกษุ
คณะบุญญเขตสามัคคี
คณะบุญญ
บัดนี้
บัดนี้
การบรรพชา
การบรรพชา
ครบกำหนดแล้ว 9 วันแล้ว
ครบกำหนดแล้ว 9 วันแล้ว
ผ่านมาอีก1วันเป็น10วัน
ผ่านมา เป็น10 วัน
ได้ลาสิกขาแล้ว
ได้ลาสิกขา
จึงถือโอกาส
จึงถือ
บอกกล่าว
บอกกล่าว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ให้รับรู้รับทราบ
ให้รับรู้รับทราบ
และมาอำนวยอวยชัย
และมา
ประทานพร
ประทานพรให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้าที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัว
ที่กล่าวนามไปแล้ว พร้อมครอบครัว
จงปราศจาก
จงปราศจาก
ทุกโศกโรคเวรภัย
ทุกโศกโรค
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
อันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกาย
อันตราย
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่ เป็นต้นไป
ให้หน้าที่การงาน
ให้หน้าที่การงาน
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ราบรื่น
ราบรื่น
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ถือโอกาส
ถือโอกาส
กราบลาพระครู
กราบลา พระครู
พระภิกษุสามเณร
พระภิกษุสามเณร
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพื่อจะได้ใช้ชีวิต
ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป เพื่อได้ใช้ชีวิต
การเป็นฆราวาส
เป็นฆราวาส
ต่อไป
ต่อไป
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาส
ก็จะได้อุปถัมภ์ค้ำชู
ก็ได้อุปถัมภ์
วัดวาพระศาสนา
วัดวาพระศาสนา
ต่อไป
ต่อไป
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
และอำนวยอวยชัย
และอำนวยอวยชัย
ให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว
ข้าพเจ้า พร้อมครอบครัว
จงหายทุกข์หายโศก
จงหายทุกข์
หายโรคหายภัย
หายโรค
หายพยาธิโรคา
หายพยาธิโรคา
เคราะห์เข็นเวรภัย
เพราะเห็นเป็นภัย
หายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปี
ให้ไปทันที เคราะห์เดือนเคราะห์เดือนเคราะห์ปี
เคราะห์วันขอให้เคลื่อน
เคราะห์วันขอเคลื่อน
เคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หาย
ขอให้ขอคลาย เคราะห์ปีขอ
หายลับดับไป
ให้รับดับไป
มีโชคมีชัย
มีโชค
ได้ดังปรารถนา
ได้ดัง
สมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้ว
สมปรารถนา ที่ปรารถนา
ไม่เหลือวิสัย
ไม่เหลือวิสัย
มนุษย์ปุถุชน
มนุษย์ปุถุชน
จะพึงได้
จะพึงได้
จะพึงมี
จะพึง
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
ในเร็ววัน
ในเร็ววัน
ด้วยเถิ
ด้วยเถิด
ดเราจะเสกคาถาให้ฟังนะ
ปณิทิเตปตกินาปตกินานิกัตวานะปันตันเตปะหันตันเต